บ้านฉันมีแนวเนินป่ามีภูผาต้นไม้หลายพัน เสียงริดริ่งเรไรไก่ขันลมพัดผ่านสดชื่นสบายดี บ้านฉันน้ำใสไหลเย็นช่ำปลาในน้ำแหวกว่ายวารี เป็ดใหญ่น้อยว่ายแหวกชนละทีข้างบ้านมีดอกไม้งามตามฤดู บ้านฉันมีสวนครัวริมรั้วกว้างมีกองฟางนกเขาขันคู เสียงร้องดังจูกรูมีเธอเคียงคู่ฉันแสนสุขใจ
ท่านผู้ชมครับ การปลูกพืชของเราในยุคปัจจุบันนี้ก็มีหลากหลาย เรามีการปลูกพืชในน้ำเรามีการปลูกพืชในวัสดุปลูก เรามีการปลูกพืชในอากาศเดี๋ยวนี้ก็ทำได้แล้วนะครับ แต่ทีนี้วันนี้ที่เราจะคุยกันก็คือเราจะคุยกันว่าการปลูกพืชในน้ำการปลูกพืชในน้ำนั้นเนี่ยในปัจจุบันก็มีระบบใหญ่ๆอยู่3ระบบ ก็คือการปลูกพืชโดยใช้เทคนิคน้ำไหลบาง อย่างที่2ก็คือการปลูกพืชโดยใช้เทคนิคน้ำไหลล้น หรือการปลูกพืชอย่างที่3ก็คือโดยเทคนิคการเป่าอากาศให้ อธิบายว่าไงครับอธิบายอย่างนี้ครับท่านผู้ชมครับว่าการปลูกพืชโดยน้ำไหลบางเรามักจะเห็นว่าเวลาเขาปลูกเนี่ยเขาจะมีรางใช่ไหมฮะแล้วเขาก็จะยกรางเนี่ยเอียงเล็กน้อย นะฮะพอยกรางเอียงเสร็จปั๊บเขาก็จะมีระบบน้ำที่ไหลเวียน โดยที่ข้างล่างของรางนั้นก็จะมีภาชนะใส่ อุปกรณ์สำคัญก็คือปั๊มน้ำ นะปั๊มน้ำที่ปั๊มน้ำขึ้นไปที่หัวราง เมื่อปั๊มไปที่หัวรางเสร็จปั๊บก็จะปล่อยน้ำไหลมาบางๆนะครับ แล้วก็ไหลลงมา แล้วก็จะกลับลงไปที่ภาชนะที่ใส่ แน่นอนที่สุดครับอย่างนี้จะได้อะไรครับ 1จะได้สารละลายของธาตุอาหารซึ่งผสมอยู่ในน้ำแล้ว และน้ำที่ไหลผ่านไปผ่านมานั้น จะได้ ออกซิเจนครับท่านผู้ชมที่เคารพครับนี่เป็นระบบหนึ่งที่เราเห็นโดยทั่วๆไป แน่นอนที่สุดครับพืชก็จะต้องมี ตัวจับยึดเอาไว้อย่างกรณีนี้ก็คือฟองน้ำ นี่เป็นเทคนิคอันหนึ่งในการที่เราใช้เราทำกันอยู่ ส่วนอีกเทคนิคหนึ่งนั้นก็คือแบบระบบน้ำไหลล้น นั่นหมายความว่าไงครับ ก็หมายความว่ามีภาชนะ นะซึ่งพืชอาจจะอยู่กับแผ่นโฟมหรือจะเป็นวัสดุอะไรก็แล้วแต่ที่จับยึด ลำต้นไว้ และน้ำเข้ามาทางหนึ่ง และเมื่อเข้ามาแล้วน้ำถึงระดับหนึ่งเนี่ยนะฮะน้ำก็จะไหลล้นออกไป เมื่อไหลล้นออกไปก็จะไปที่ภาชนะก็จะเกิดฟองครับ ฟองก็คือฟองอากาศนั่นเองนะแล้วก็จะไหลเวียนอย่างเนี้ยกลับไปกลับมาตลอดเวลาระบบน้ำไหลล้นนั้นเราอาจจะใช้ระดับน้ำอยู่ที่ 5-8 เซนติเมตร แต่มันมีอีกระบบหนึ่งครับ คือระบบที่เราใช้ฟองอากาศ อย่างนี้ระดับน้ำก็อาจจะสูงถึงระดับ 10 เซนติเมตร เราอาจจะปลูกในภาชนะจะเป็นกล่องโฟมจะเป็นกล่องพลาสติกทั่วๆไปและเราก็มี ฟองน้ำในการยึดจับต้นเอาไว้และเราก็ใช้เครื่องตีฟองอากาศ ให้กับรากพืชด้วยเหมือนอย่างกับที่เราให้น้ำในตู้ปลาเพียงแต่ว่าปริมาณฟองอากาศมากน้อยแค่ไหนอย่างไรในอัตราเท่าไหร่อันนั้นจะเป็นรายละเอียดถ้าท่านสนใจก็สอบถามเพิ่มเติมกันได้นะครับ นี่ก็อธิบายให้ฟังเพื่อท่านทั้งหลายเวลาไปเห็นเขาปลูกพืชในน้ำจะได้เข้าใจว่าอ๋อมันมีตั้ง3แบบอย่างนี้นี่เองครับ ภาษาเกษตรวันนี้เสนอคำว่า คำขวัด แม่คำนี้ฉันว่าไล่คนที่ไม่ได้คุ้นเคยก็อาจจะงงๆว่ามันคืออะไร มันก็เป็นส้มชนิดหนึ่งที่บ้วนบางประมาเคยเห็นครั้งแรกที่อเมริกา โดยทั่วไปคำขวัดก็จะมีสองอย่างส่วนใหญ่เนี่ยจะเห็นลูกยาวรี นะอันนี้ก็เห็นกันบ่อยแต่ตอนหลังก็มีคำขวัดลูกกลม แล้วก็สามารถจะใช้ประโยชน์อย่างลูกกลมเนี่ยได้ทั้งเนื้อทั้งเปลือก นะก็จะมีประโยชน์หลายอย่างเอาว่างๆก็ลองหามาปลูกนอกจากว่าจะใช้ประโยชน์จากผลมันก็ปลูกในลักษณะเป็นไม้ประดับคล้ายๆกับส้มจี๊ดอย่างนั้นก็ได้เหมือนกัน คำขวัด นะจ๊ะ ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อหนังสือ1ชุด
100 บาท ค่าส่ง 50 บาท ใครสั่งซื้อตอนนี้จะได้รับแถมหนังสือผมกับเพลงอีก1เล่ม ในหนังสือ1ชุดนั้นประกอบไปด้วยสู่ความสำเร็จเรารักกันไปทำสวนและพัฒนาอบต.ด้วยอบต.ขอบพระคุณทุกท่าน ท่านจะสั่ง1ชุดหรือสั่งหลายชุดค่าส่งก็50 บาทเท่ากัน เหมาะที่จะมอบให้กับลูกหลาน นิสิตนักศึกษา หรือแม้แต่มอบเป็นของขวัญในวาระต่างๆครับ
ท่านผู้ชมครับทิดบ้วนชวนชมวันนี้ ผมจะพาท่านไปชมสถานที่หนึ่ง ซึ่งเขาจัดบริเวณสถานที่ได้สวยงาม ท่านผู้ชมหลายท่านก็บอกว่าอยากจะจัดอยากจะให้สวยแบบเขาเนี่ย จะต้องทำยังไงบ้าง ท่านผู้ชมครับเวลาที่เราจะจัดตกแต่งสถานที่จะเป็นที่บ้านที่สำนักงานของเราให้สวยเนี่ย มันจะมีไม้อยู่สองประเภท ที่ท่านพิจารณาอย่างนี้นะฮะ ไม้ประเภทหนึ่งนั้นเราเรียกว่าไม้ถาวรไม้ถาวรคืออะไรครับ คือเราปลูกครั้งเดียวแล้วก็จะอยู่กับเราตลอดไปอย่างตัวอย่างกรณีสถานที่นี้ ในบางจุดบางบริเวณก็มีไม้ใหญ่ เพื่อที่จะให้ร่มเงา มองไปแล้วดูมีความเป็นธรรมชาติ ในขณะเดียวกันบริเวณรั้วแทนที่จะเห็นกำแพงเป็นปูนตึบ เขาก็จะเอาพืชมาปลูกบางยกตัวอย่างเช่น ไทรเกาหลี หรือจะเป็นชาฮกเกี้ยนซึ่งมีการตัดบ่อยๆ คนส่วนมากปลูกแล้วก็ปล่อยครับต้องตัดครับพอตัดปุ๊บมันจะแตกกิ่งข้าง แล้วมันก็จะเป็นทรงที่ทึบ หรือแม้แต่ในบางบริเวณก็อาจจะมีพวกคอยนะฮะหรือจะเป็นพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับเอามาปลูกเป็นลูกกลมๆ นะฮะวางไว้พวกนี้จะถาวรครับหรือในบางบริเวณอาจจะเป็นทรงสนอย่างเช่นทางเข้าปากประตูนะฮะอย่างนี้เรียกว่าไม้ถาวรส่วนไม้ไม่ถาวรนั้น ลำดับแรกเวลาท่านจะทำท่านต้องเริ่มสร้างแปลงด้วยการทำขอบเขต ขอบเขตที่ว่านั้นคืออะไรครับ เราก็จะใช้วัสดุอย่างเช่นอิฐ จะเป็น อิฐมอญอย่างนี้เป็นต้นนะฮะเราก็มาเรียงให้ได้ตามรูปซึ่งส่วนมากเราก็จะทำเป็นรูปวงกลมรูปโค้งหรือจะเป็นรูปไหนก็แล้วแต่ เรียงไว้เป็นขอบเขต สิ่งสำคัญก็คือไม้ถุงครับ และเวลาเราใส่ไม้เหล่านี้ลงไป เราก็ควรจะใส่ให้มันดูมีสีสันสลับกัน ตัวอย่างกรณีนี้นะไม้ซึ่งอยู่สูงจะอยู่หลังสุดอย่างเช่นหงอนไก่สีแดง ตรงกลางเราใส่ดาวเรืองซึ่งเป็นสีเหลืองและก็ด้านหน้าเป็นไม้เตี้ยหน่อยเราก็ใส่พวกพิทูเนียซึ่งอาจจะเป็นสีม่วง สลับสีกันครับ และหลักสำคัญก็คือว่าต้องใส่ไม้ให้เยอะครับ ถ้าเยอะหรือจะเป็นไม้อื่นๆหลากสีสันก็แล้วแต่ขอให้1สลับสี2จำนวนมาก เพราะฉะนั้นถ้าเราจะทำเองเราต้องมีโรงเรือนเพาะชำปลูกต้นไม้เป็นชุดๆนะฮะแล้วก็เมื่อโทรมเราก็สลับกับเปลี่ยนต้นไม้เหล่านั้นออกไปหรือท่านจะใช้วิธีไปสั่งแล้วก็นำมาจัดเป็นระยะระยะก็ให้ดูความคุ้มทุนก็แล้วกันอย่าลืมนะครับนี่คือเคล็ดลับและเทคนิคที่ ทำให้เป็นแล้วจะสวยครับ ท่านผู้ชมครับ ศัตรูพืชวันนี้นะฮะ ก็ปรากฏว่าเวลานี้ มีหลายหลายท่านที่ปลูกขนุน ปรึกษากันมาเยอะเลยครับบอกว่า ทำยังไงดี ขนุนที่ปลูกเอาไว้ พอออกลูกเล็กๆมา ขนุนก็เน่าขนุนก็เสียไปหมด ท่านผู้ชมครับ และ หลายคนก็ไม่ได้ทำอะไร ขนุนก็เน่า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 น่าเสียดายมากกว่ามันจะออกลูกออกมาให้เราเนี่ยนะ เรื่องนี้ก็อธิบายว่ามันเป็นโรคครับ มันป่วยครับ แล้วโรคนี้เนี่ยเป็นกับขนุนผลเล็กเท่านั้นเรียกขนุนอ่อน เรียกโรคผลอ่อนของขนุนเน่านะฮะ Influence of Jackfruit ท่านผู้ชมครับ การเน่านั้นมีสองลักษณะนะฮะ ลักษณะที่หนึ่ง ลูกที่เน่านั้นจะเห็นว่า มีแผลสีดำครับ ฟูเลยครับ นะอีกลักษณะหนึ่ง ผลเนี่ยจะเป็นสีน้ำตาล แล้วก็แผลจะค่อนข้างเรียบแต่ท้ายที่สุดก็เน่าเหมือนกัน ถามว่าทำไมครับ ต่างเชื้อกันครับ เพราะว่ามีเชื้ออยู่สองชนิดท่านผู้ชมที่เคารพครับ แต่ในทั้งสองเชื้อเนี่ย ถ้าท่านดูให้ดีท่านจะเห็นอะไร ท่านจะเห็นว่ามันมีแมลงอยู่ตัวหนึ่งก็คือ แมลงวีครับ แมลงวีจะมาตายมาตอม นะแล้วพอแมลงวีมันตอมสมมติเราเดินผ่านไปเอามันบินมันลุกหนีจากที่เดิม แล้วมันก็ไปตอม ลูก ผลอ่อนปกติอีก ผลก็คือว่าเชื้อมันก็ติดไปกับแข้งขาใช่ไหมครับมันก็พาเชื้อไปที่ลูกนั้น แม้ไม่มีแมลงหวี่ลมพัดวิว มันก็จะพาสปอร์ของเชื้อปลิวไปตกที่ลูกอ่อน เพราะฉะนั้นสิ่งที่ท่านต้องทำนะฮะหนึ่ง ถ้าพบเห็นลูกเน่าใช้ถุงพลาสติกสวมเข้าไปที่มือนะฮะปริด แล้วก็ลูดย้อนทาง ให้มันเก็บใส่ถุงไปเลยแล้วไปเผาทำลายเสีย 2. ท่านต้องกำจัดแมลงหวี่ครับ นะ 3. ทันทีที่ขนุน ตกผลอ่อนๆมาเนี่ยให้เอาถุงกระดาษห่อหุ้มไว้ครับ เพื่อไม่ให้สปอร์ของเชื้อเนี่ยปลิวมาตกมาแตะกับลูกของเรา จนกระทั่งขนุนตั้งหนามนั่นแหละครับ อาการจากเชื้อสาเหตุนี้ก็จะไม่เข้าทำลายต่อไปก็ไปสู้กับเรื่องอื่นต่อไปอีก หวังว่าฟังกันวันนี้รีบทำกันทุกบ้านเลยนะครับปริมาณเชื้อจะได้ลดลงแล้วเราจะได้ขนุนมากินไงล่ะครับ
ขอขอบพระคุณทุกท่านที่ให้การสนับสนุนด้วยการสั่งซื้อหนังสือ 1 ชุด 100 บาท ค่าส่ง 50 บาท ใครสั่งซื้อตอนนี้จะได้รับแถมหนังสือผมกับเพลงอีก 1 เล่ม ในหนังสือ 1 ชุดนั้นประกอบไปด้วยสู่ความสำเร็จเรารักกันไปทำสวนและพัฒนาอบต.ด้วยอบต.ขอบพระคุณทุกท่าน ท่านจะสั่ง 1 ชุดหรือสั่งหลายชุดค่าส่งก็ 50 บาทเท่ากัน เหมาะที่จะมอบให้กับลูกหลาน นิสิตนักศึกษา หรือแม้แต่มอบเป็นของขวัญในวาระต่างๆครับ
ท่านผู้ชมที่เคารพครับ ช่วงตอบปัญหาวันนี้ ผมก็ไม่ค่อยอยากจะตอบบ่อยเพราะว่าทีมงานผมเขาก็บ่นว่าเอาอีกแล้วอาจารย์ตอบเรื่องนี้อีกแล้ว เพราะไม่รู้จะทำยังไงครับแฟนๆรายการก็เร่งเร้าถามกันมาเรื่อยเลยนะฮะก็คือมะม่วงครับ บอกว่าจะทำยังไงดีมะม่วงออกดอกทำยังไงให้มันติดลูกแล้วก็ทำยังไงไม่ให้ลูกมันร่วง ท่านผู้ชมครับเพราะฉะนั้นแม้ว่าจะฟังกันแล้วฟังกันอีกคนนู้นฟังแล้วคนนี้ยังไม่ได้ฟังก็ต้องมาตอบกันอีกท่านผู้ชมครับมีข้อปฏิบัติดังต่อไปนี้นะฮะ เมื่อมะม่วงแทงช่อ อย่าเพิ่งรีบให้น้ำ รอให้มะม่วงแทงช่อให้สุด นะครับ และก่อนที่มะม่วงจะบาน ดอกก่อนที่ดอกจะบานนะครับ ให้ฉีดพ่นป้องกันกำจัดโรคต่อไปนี้ครับ 1. โรคราแป้งที่จะมาทำให้ช่อมะม่วงทั้งหมด แห้งวุบหายไปเลยนะฮะ 2. ถ้าหมอกลงจัดให้ฉีดพ่นป้องกันโรคแอนแทรคโนส 2 ตัวนี้จะเป็นตัวทำลายช่อดอกมะม่วง 3. ให้ป้องกันกำจัด แมงกระอ้าหรือเพลี้ยจักระจั่นมะม่วง ที่มาดูดกินแล้วขับถ่ายสารเหนียวๆออกมาแล้วลาดำขึ้นมาคลุม 4ที่เรามองไม่เห็นตัวแล้วก็ช่อแห้งไปทั้งที่ไม่มีลาแป้งก็คือเพลี้ยไฟครับ นี่ต้องฉีดพ่นป้องกันตั้งแต่ตอนที่ดอกยังตูม ดอกบาน เราไม่ทำครับเราปล่อยให้มีการผสมและถ้าจะให้ติดดีเราควรจะมีการ มีแมลงวันช่วยผสมสมัยก่อนเราใช้ผึ้งเดี๋ยวนี้ผึ้งไม่ค่อยมีก็มีแมลงวันนะปล่อยไว้ในสวนอย่าไปตกใจว่าแมลงวันมาตอมเลยทำให้ช่อ ดอกมะม่วงไม่ติดลูกเลยแมลงวันช่วยผสมเกสรครับ ท่านทั้งหลายครับ จากนั้น เมื่อเริ่มผสมแล้วเริ่มติดลูกเล็กๆขนาดเท่าเมล็ดถั่วเขียวเมล็ดข้าวโพด ท่านจะต้องรีบให้น้ำให้น้ำ คือโชยน้ำคือตอนแรกให้น้ำบางๆไปก่อนนะ แล้วต่อจากนั้นน้ำจะขาดไม่ได้เลยนะครับ ถ้าขาด ลูกจะร่วงเพราะไม่มีน้ำไปละลายธาตุอาหารไปเลี้ยงต้นก็เลยกลายเป็นว่าขาดทั้งน้ำแล้วก็จะขาดปุ๋ยด้วย นะครับท่านผู้ชมที่เคารพครับ และบางคนบอกว่าวิตกกังวลพอมะม่วงเริ่มติดลูกแล้วฝนมันตกลงมาหลงฤดู ความจริงจะว่าหลงฤดูก็ไม่เชิงนะเพราะว่ามันเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่นานแล้ว สมัยก่อนเขาเรียกว่าฝนชะช่อมะม่วง การที่ฝนชะช่อมะม่วงเนี่ยดีนะครับ หนึ่งมันจะทำให้ช่อที่มันแห้งคาต้นอยู่เนี่ย มันก็จะถูกชะล้างไปประการที่สองเท่ากับมีน้ำให้กับมะม่วง มะม่วงก็ได้น้ำลูกก็จะไม่ร่วงเพราะมันจะไม่ขาดปุ๋ยขาดน้ำใช่ไหมฮะและที่สำคัญที่สุดเนี่ยนะฮะก็คือว่า มันจะทำให้ปริมาณเพลี้ยไฟ ที่จะมาทำให้ลูกมะม่วงเป็นคราบสีน้ำตาลเนี่ย ลดจำนวนลงครับท่านผู้ชมครับ นี่ก็เป็น ปัญหาที่ถ้าปฏิบัติได้ตามขั้นตอนอย่างนี้ แต่ถ้าเผื่อว่ามะม่วงท่านก็ถูกทำลายช่อก็แห้งแล้วเสียแล้วแล้วค่อยมาฉีดมาพ่นมาป้องกันกันทีหลังมันก็ไม่ได้ประโยชน์ครับเพราะฉะนั้นโรคภัยไข้เจ็บทั้งมนุษย์ทั้งพืช จังหวะเวลาสำคัญมาก แต่ถ้าใครจะไปเชื่อว่าไม่เอาไม่ใส่ปุ๋ยไม่แตะต้องสารเคมีป้องกันกำจัดอันนั้นก็แล้วแต่ตามยถากรรมได้เท่าไหร่ก็เอาเท่านั้นไม่ได้ก็ไม่รู้จะทำยังไง นะครับ สวัสดีจ้าประชุมนี่วันนี้นะฉันมีเรื่องจะโทรมาบอกประชุม ว่ามีลูกมีหลานเดี๋ยวนี้นะมันต้องอบรมบ่มนิสัยแล้วก็รู้จักสอน สอนเรื่องอะไรก็เดี๋ยวนี้สื่อมันมีเยอะแยะก็ต้องหมั่นสอดส่องดูแลลูกหลานนะเพราะเดี๋ยวนี้แม้แต่ครูแม่เป็นถึงระดับผอ.บางทียังไว้ใจไม่ได้เลย เอาก็ช่วยกันอบรมสั่งสอนแล้วก็ช่วยกันดูแลให้ดีนะประชุมนะ สังคมตอนนี้มันไร้ศีลไร้ธรรม ให้เด็กๆรู้จักศีลจักธรรม สังคมก็จะอยู่กันอย่างสงบสุขที่ฉันโทรมาเนี้ยเพราะฉะนั้น เป็นห่วง